สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เจอกับป้าหัวเป็ด yes ทุกวัน EP 1นะครับ กับรายการสอนคนอื่นได้ทำไม่ได้นะครับ สอนคนอื่นได้ตัวเองทำไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ก็คือ จะมาพูดให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ อะไรบางอย่างที่เป็นอยู่ในสังคมนี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ มีสมาชิกมาทักทายนะครับ ได้ แหมว่าจะเปิดรายการสวยๆหรูๆนะครับ แทน ไม่มีอะไรกินเลยลูก เดี๋ยววันหลังเอาอะไรมาฝากนะครับเดี๋ยววันหลังหาไก่มาฝาก อย่าน้อยใจนะ โอ้คือเขาเห็นผมไอ้เขย่าแก้วชานะครับเขาก็เลยวิ่งมา อ่ะมาต่อEP 1นะครับ สิ่งที่อยากจะสอนก็คือ การทำความดีนะครับ ใน1ปีที่ผ่านมาเราทำความดีมากี่ครั้งกี่หนก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามาเจอความชั่วร้ายกับตัวเราเนี่ย เราอย่าไปท้อนะครับให้ทำความดีนั้นต่อไป ไอ้คนที่ใช้ชีวิตมานานๆนะครับมีอายุเยอะๆด้วยวัยวุฒิเนี่ย แต่พูดว่า ทำความดีไปทำไมนะครับ ในเมื่อทำความดีแล้วเจอแต่คนที่ไม่ดีกลับมา นั่นคือคนที่มีวัยวุฒิ แต่วุฒิภาวะยังคิดไม่ได้นะครับ ก็คืออยากจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะทำความดีกี่ครั้งนะครับ หรือว่าทำแต่ความดีไปทั้งชาติเนี่ยเราก็อดไม่ได้หรอกที่จะเจอคนไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอาคนที่ทำไม่ดีกับเรามาลบล้างความดีที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับ อดทนทำความดีต่อไป ผมเชื่อว่า ผมอาจจะการันตีไม่ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า ความดีที่เราทำเนี่ยมันอาจจะ ส่งผลนะครับให้เราได้พบผ่านคนดีๆส่วนคนที่ไม่ดีกับเรานะครับก็คิดซะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรม นะครับ นี่แหละสอนได้แต่ทำไม่ได้ EP 1